ตาอินกับตานา หมู่บ้านย่านชายคลอง ตะวันส่องสว่างไสวนกร้องมาไกลๆ เสียงไก่ขันทุกบ้านเรือน เป็นสุขทุกบ้านช่อง ล้วนพี่น้องพวกพ้องเพื่อน ใครๆไม่แชเชือน ไม่ชักช้าช่วยหากิน เช้านี้ก็เช่นกัน ยายจันปลุกตา ตาอิน น้ำใสไหลรินริน แกคว้าแหออกหาปลา ย่ำน้ำมาตามหนองก็พบพ้องกับตานา ตานา แกร้องมา มาทางนี้เถอะทิดอิน หนองน้ำข้างหน้าโน้น ปลามันโจนข้าได้ยิน ฮุบโผงตะโพงดิ้น ทอดโครมเดียวต้องได้ตัว อุตส่าห์รีบมาบอก ข้าไม่หลอกแกอย่ากลัว เร็วๆเถอะอย่ามัว ช้าจะสายกว่าไปถึง แกต้องสัญญาข้า ถ้าได้ปลาแม้ตัวหนึ่ง แบ่งกันคนละครึ่งเป็นข้าบอกนะทิดอิน ตาอินตามตานาข้ามบึงหญ้ามาถึงถิ่น เห็นไหมข้าได้ยินปลาตัวใหญ่อยู่ในนี้ ตาอินเขม้นแลแล้วเหวี่ยงแหไปทันที ตานาขมันขมีหมายจะกินชิ้นปลามัน ห่าห่า ตาอินเอ๋ย ห่าห่าเฮ้ย เห็นไหมนั่น อะไรอยู่ในนั้น ไอ้ตัวใหญ่น่าต้มยำ ตาอินกับตานากระโดดคว้าแทบล้มคว่ำ ยื้อแย่งหน้าแดงดำ ต่างจะเอา เอ่อ ต่างจะเอาครึ่งท่อนหัว ตานาตะโกนข้าเป็นคนพามาได้ตัว ตาอินตะเบ็งรัว ข้าต่างหากที่ทอดแห ตาอยู่อยู่ใกล้ๆ แกได้ยินจึงวิ่งแร่ มาข้าจะช่วยแก้ปัญหาให้เรื่องแบ่งปลา เอาดึงให้ตึงแรง ข้าจะแบ่งให้ถ้วนหน้า ตาอินกับตานา และส่วนข้าตามสมควร ตาอยู่ไม่ชักช้าแกแบ่งปลาเป็นสามส่วน ตัดหัวตัดหางล้วน เหลือส่วนกลางเต็มทั้งตัว ตาอยู่รีบยกปลาส่วนของข้าครบถ้วนทั่ว ส่วนหางกับส่วนหัวเป็นของแกทั้งสองคน ตาอินกับตานาต้องเสียท่าไม่ทันกล ตาอยู่แกแยบยลมาทีหลังกลับได้ดี โลภมากจึงลาภหาย ผลสุดท้ายต้องเสียที ไม่รักสามัคคีจึงต้องเป็นเช่นนี้แหละ